การปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา ไม่ใช่การผลักไสความจริง แต่คือการเรียนรู้ที่จะวางใจ ให้อยู่กับสิ่งที่เป็น โดยไม่ทุกข์เกินจำเป็น ในชีวิตของเรา มักเต็มไปด้วยสิ่งที่เรายึดถือ เรายึดความคิดของเรา ยึดความรู้สึกของเรา ยึดคนที่เรารัก ยึดสิ่งของทรัพย์สมบัติ และแม้กระทั่งตัวตนของเราเอง การยึดถือเหล่านี้ บางครั้งก็ทำให้เราเหน็ดเหนื่อย บางครั้งก็ทำให้เราเจ็บปวด และบางครั้งก็กลายเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการจิตใจเราไว้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เหตุแห่งความทุกข์เกิดจากตัณหา คือความอยาก และการยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรายึดมั่นว่าสิ่งนี้ต้องเป็นของเรา เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงหรือหายไป ความทุกข์ก็เกิดขึ้นทันที แต่หากเรารู้จักปล่อยวาง เราจะพบว่า ใจเราจะค่อยๆ เบา ค่อยๆ สบาย และเป็นอิสระมากขึ้น การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการทอดทิ้ง หรือไม่รับผิดชอบ แต่หมายถึงการทำเต็มที่แล้ววางใจลง ไม่ยึดติดผลลัพธ์ที่ตามมา เมื่อเราทำสิ่งใดเต็มกำลังแล้ว ก็ขอให้วางใจว่า ผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรก็ช่าง ดีหรือร้ายก็รับได้ เพราะเราได้ทำดีที่สุดแล้ว ดังเช่นเกษตรกรทำหน้าที่เพาะเมล็ด รดน้ำ พรวนดิน ดูแลต้นกล้าอย่างดีที่สุด แต่ผลลัพธ์สุดท้าย ฝนจะตกหรือแดดจะแรง เขาไม่สามารถบังคับได้ เขาทำได้เพียงปล่อยวาง ชีวิตของเราก็เช่นกัน เรามีหน้าที่ทำ แต่ไม่ใช่มีหน้าที่ควบคุมทุกสิ่ง การปล่อยวางอีกอย่างหนึ่งคือ การยอมรับความไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดไป ทั้งความสุข ความทุกข์ ทั้งความสำเร็จ และความล้มเหลว ต่างก็มาแล้วก็ไป เมื่อเรามองเห็นความจริงข้อนี้ ใจเราจะค่อยๆ คลายจากการยึดถือ การปล่อยวางคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ให้อดีตมาฉุดรั้ง และไม่ให้อนาคตมาทำให้หวั่นไหว อดีตนั้นผ่านไปแล้ว ต่อให้เราเสียใจเพียงใด ก็ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ อนาคตยังมาไม่ถึง ต่อให้เรากังวลเพียงใด ก็ไม่สามารถควบคุมให้แน่นอนได้ สิ่งเดียวที่เรามีแน่นอนคือ ปัจจุบัน และเมื่อเรารู้จักวางใจอยู่กับปัจจุบัน ใจเราก็จะสงบ เบา และเป็นสุข บางครั้งการปล่อยวาง ก็คือการให้อภัย ทั้งให้อภัยผู้อื่น และให้อภัยตัวเอง เมื่อเราเก็บความโกรธ ความเกลียด มันคือการแบกก้อนหินหนักไว้ในใจ แต่เมื่อเราให้อภัย ก้อนหินนั้นก็ถูกวางลง ใจเราก็เป็นอิสระ บางครั้งการปล่อยวาง ก็คือการวางความคาดหวัง เพราะความคาดหวังมากเกินไป มักนำมาซึ่งความผิดหวัง แต่หากเราทำด้วยใจ โดยไม่คาดหวังเกินไป ใจเราก็จะไม่เจ็บปวด ดังนั้น การปล่อยวาง คือการเรียนรู้ที่จะวางสิ่งที่หนัก เพื่อให้ใจเราเบา สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่าน ลองถามตัวเองว่า วันนี้เราแบกอะไรไว้ในใจบ้าง สิ่งใดที่ไม่จำเป็น สิ่งใดที่ทำให้ใจเราเหนื่อย ลองค่อยๆ วางลงทีละน้อย ยิ่งวางได้มากเท่าไหร่ ใจเราก็จะโปร่ง โล่ง และเบา และเราจะได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริง คือความสุขจากการปล่อยวาง